ฉันบอกตรงๆนะ ว่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นหนทางเลยว่าจะแก้ปัญหาการขาดทุนของบริษัทเราได้ยังไงฮะ และทุกวันนี้เพลงลูกทุ่งเก่าๆแนวเดิมๆคนมันก็ไม่ฟังกันแล้ว สู้เอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆที่มันได้ประโยชน์และได้กำไรมันจะไม่ดีกว่าเหรอฮะ ยังไงอ่ะช่วยไปล้างสมองไอ้วินมาด้วยนะขานั้นเนี่ยมันดื้อจริงๆ
เออ <coughs> เออแต่ว่าเรากำลังค้นหาเพชรเม็ดงามอยู่นะครับคุณอาครับ
นี่ ถ้ามันได้ง่ายอย่างที่ว่านะป่านนี้เราได้นักร้องเจ๋งๆไปนานแล้ว แล้วไอ้นักร้องที่เรามีเนี่ยมันขายไม่ได้สักคนเลย
มันก็ถูกครับคุณอาครับแต่ว่าตอนนี้ผมเจอเพชรเม็ดงามแล้วนะครับรับรองว่าถ้าได้มาดังแน่นอนครับ
ใครกันนะฮะ
โอ้นี่นี่นี่เลยฮะนี่เลยฮะ
มื้อนี้เฮียนข้อยเพิ่นไปประสาฮิตหอย ลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลา เพิ่นสอนอยู่บวงเพิ่นได้ฮวกมาเขียดอี
ไม่ได้
อุ้ย ทำไมไม่ได้นะครับคุณอาครับคุณอาดูสิครับนี่ครับในโซเชียลนี่ดังมากเลยนะครับโอ้โหคนแชร์กันเพียบเลยครับผมว่าหานักแต่งเพลงแนวอีสานอินดี้แบบเก่งๆเนี่ยนะครับมาแต่งรับรองเรารวย
ฉันบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ ฉันไม่มีทางเอาไอ้เด็กปากเสียคนนั้นมาเป็นนักร้องในค่ายของฉันอย่างแน่นอนเข้าใจไหม
ครับเออ
เออ
อืม
และนี่เป็นคำสั่งด้วย
อุ๊ยตายอุ๊ยตายทำไงวะเนี่ย
โอ้ย หวานเอ้ยพี่ปากเสียดาเขาจะย่ำใดวะ
ฉันว่าเราไม่น่าจะมีเรื่องต้องคุยกันนะ แต่ถ้าคุณอยากให้ฉันขอโทษที่ต่อว่าคุณไปเมื่อวาน อืม ก็ขอโทษแล้วกัน พอใจอะ
คุณโง่มากนะที่ไปด่าผู้ชายคนนั้น
คนไหน
ก็เจ้าของค่ายเกรียงไกรเรคคอร์ดไง คุณคิดเองไม่เป็นหรอวะถ้าคุณอยากเข้ามาประกวดรายการร้องเพลง แล้วอยากจะเป็นนักร้องซึ่งเป็นรายการของค่ายนี้แต่คุณกลับไปด่าเจ้าของค่ายเพลง ใครเขาจะให้โอกาสคุณ
และที่โมโหฉันแทนเขาเนี่ย เป็นอะไรกับเขาไม่ทราบ ดูท่าทาง เหมือนพวกพนักงานปลายแถว ไม่น่าจะมี power อะไร
ผมจะเป็นใครเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะ ผมไม่ได้คิดอะไรด้วยหรอกนะ คุณอย่าเข้าใจผิด ผมแค่อยากบอกให้เด็กต่างจังหวัดอย่างคุณรู้ว่า จะพูดอะไรเนี่ย ก็ให้ระวังปากเอาไว้บ้าง หน้าตาก็งันๆยังจะปากเสียอีก
ใส่หยัง ปากจัดว่าแม่นกระเทย
เคยโพสต์เคยแท็ก ถึงน้องอยู่ประจำ ไปใส่มาใส่ กะเอิ้นกะถามปานอยู่นำกัน เที่ยวไล่ว่าคิดฮอดมาจอดหน้าจอทุกวัน คำคมอมยิ้มแคปชั่นหวานหวานอายกะส่งมาให้อ่านอยู่บ่เศร้า แต่ตอนนี้บ่ฮู้เป็นหยัง หลายๆอย่างเบิ่งทรงเงียบเหงา อ้ายบ่โทรบ่แท็กบ่ไลน์หาคือเก่าคือเฮาฮักกันใหม่ๆเบิดแล้วบ่ฮัก เว้าสู่น้องฟังแน่ ยังฮักกันอยู่หรือว่าบ่แค่บอกแน่อ้ายคิดจังใด
สวย เสียงดี มีเสน่ห์ โอ้ย อายมักเขาแล้วล่ะ
เบิดแล้วบ่
แน่
ฮัก หรืออ้ายกำลัง
ยังบ่เข็ดอีก ที่เพิ่นบ่ไว้ใจก็เพราะว่าอ้ายนั่นล่ะเขาไปเฮ็ดเจ้าชู้กับเพิ่น
มีภั ย
เอ้า
อ้ายจังบ่คอยสนใจ
นี่ นี่ ทำมาเป็นว่าอายเบิ่งให้อายถามดู
คนที่อ้ายเค
โต
ยเบิดแล้วบ่
ไปพ้อเจ้าของค่ายแล้วแม่นบ่
ฮัก
แม่น
นั่น
เว้าสู่น้องฟัง
แล้ววันนี้ โตไปด่าเขาแม่นบ่
ยังฮักกันอยู่
นั่นที่ล่ะโอ้ย
หรือว่าบ่แค่
เรื่องมันกำลังสิดีอยู่แล้ว
บอกแน่อ้ายคิดจังใดเบิดแล้วบ่
เฮ้ย
ฮัก หรืออ้ายกำลังมีภัย อ้ายจังบ่คอยสนใจคนที่อ้ายเคย บอกว่าฮักคักฮักแน่
ไอ้วินไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย อะไรแล้วพี่ไม่เห็นเราผมทำงานอยู่ไปไหน
เดี๋ยวค่อยทำสิวะนี่ไปดูเพชรเม็ดงามก่อนสาวในบ้านนาไง
ผมไม่สนใจ
นี่เฮ้ยโอ้โหไม่ได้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 
เอ้ยอะไรพี่ขุน
เรื่องนี้ไม่สนใจไม่ได้นะเว้ยเรื่องใหญ่เข้าใจไหมแกเนี่ยนะเป็นลูกคนเดียวของพ่อแกพ่อแกไม่ปล่อยให้แกอดตายแต่ฉันเจ๊เทืองและพนักงานสิบกว่าคนอดตายแน่นอนถ้าบริษัทปิด ไปเร็ว คิดแหละ คิดแหละ
เออไปก็ไปไป
ก็ไปสิก็ลุกสิไปสิโอ้เร็วเร็ว
เอาใจเย็นๆได้ไหมล่ะ
ไปเร็วเร็วนะ
พี่ขุน
เร็ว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  เร็วเร็วดีเร็วดี
มา สายตาแม่เหงา เป็นเงาติดใจไม่หาย ลูกมาอยู่ไกล ห่วงใยแม่ทุกเวลา
แพ้บ่ได้ บอกใจอย่าให้อ่อนแอช่วยกันครับผม ทุกใจรังแก
กี่แผลก็แพ้บ่ได้
ลืมเนื้อจนได้
คนรักจากลา
เพชรก็เลยกลายเป็นก้อนกรวด
น้ำตาก็รินท่วมใจ
จบข่าวนะครับ
ตกงานกี่ครั้ง ผิดหวังกี่คราวร้องไห้ หากแม่ยังมีทุกข์ใจ เจ็บแค่ไหนบอกใจ
พี่ครับ
ห้ามถอย
พี่ผู้ชายที่หล่อๆหน้าตาดีๆขาวๆอ่ะเขาเป็นใครครับพี่
อ๋อ คุณอนาวิน ลูกชายคุณเกรียงไกรเจ้าของค่าย
เฮ้ยไอ้วิน นี่ใจเย็นๆเดี๋ยววะให้โอกาสเด็กมันหน่อยคนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดบ้าง
แล้วถ้าผมให้โอกาส ผมจะไปบอกคนอื่นยังไงครับ ว่าเอาคนที่ร้องเพลงผิดบนเวที แล้วก็ยังตกรอบแรกเนี่ยมาปั้นเป็นนักร้องคืนผมทำอย่างนั้นเนี่ยผมว่ารายการของผมต้องถูกโจมตีแน่ ผมไม่เสี่ยงนะครับพี่ขุน
เออนี่ความจริงแกน่าจะลองคิดดูอีกดิ
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นพี่ขุน ผมว่าพี่เนี่ยไปหาเพชรเม็ดใหม่ของพี่มาเลยดีกว่ายังไงเนี่ยผมก็ไม่เอาสาวน้อยบ้านนาเนี่ยมาปั้นเสียเวลา
อืม
หวานว่าน่าลองผิดเลย เลยเสียความมั่นใจไปทั้งเพลง เพราะเขาผู้เดียวเลยที่ไม่ยืนจ้องหน้าหวาน ถ้าพอหน้าอีกเทื่อนะหวานสิส่งให้นอกไปเลย
โอ้โห นี่อย่ามาทำเป็นอวดดีถ้าโตเฮ็ดจังสั้นนะโตอาจสิบ่ได้มีโอกาสเป็นนักร้องในค่ายเกรียงไกรเรคคอร์ดอีกตลอดชีวิตก็ได้เด้
เป็นหยังเขาใหญ่โตมาจากไสกัน
ก็ใหญ่บ่ใหญ่ล่ะ คุณอนาวินเป็นลูกชายเจ้าของค่ายเกรียงไกรเรคคอร์ด
โอ้ยก็แค่ลูกไส้เจ้าของ โอ้ยพัง พังหมดแล้วโอ้ย โอ้ย
เอาหวานหวานเอาไปใส่
เว้าพื้นผู้สาวก็แตกโคบโคบ
เอา เอาหวาน
พอย่างไปโฉบจากว่าแตกนี้ไปใส่ ก็บ่เป็นหยังก็สร้างบ่เคยงอ เฮามันบ่หล่อเฮามันผู้หา บ่หล่อก็บ่ตายบ่หล่อก็บ่ตายความหล่อหลบในเลยบ่มีไผเจอบ่หล่อก็บ่ตายบ่หล่อก็บ่ตายแต่ถ้าฮักไผรับรองว่าฮักเสมอ
มีผู้ใดอยากร้องเพลงอีกบ่มีผู้ใดมีผู้ใดอยากร้องเพลงบ่ครับ มีใครอยากร้องเพลงหรือเปล่า มีบ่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 
บ่ต้องแย่งกันเด้อบ่ต้องแย่งกัน
มาไหมมาไหม
มาแม่
มีใครอยากฟังผู้สาวร้องเพลงบ่ครับ อ่าผมพูดสดๆแล้วมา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 
มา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 อีหล่าคำแรก อัน บ่ทราบว่าผู้สาวสิร้องเพลงอหย่างครับ
เพลงเพื่อแม่แพ้บ่ได้จ้ะ
เพื่อแม่แพ้บ่ได้ขอเสียงปรบมือดังๆนะ
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา เลิกงานกลับมาอ่านทวนให้จำคำวอนเรียนรู้สู้งานอย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอนครอบครัวเรายังเดือดร้อนแม่พร่ำสอนก่อนไกลบ้านมา สายตาแม่เหงา เป็นเงาติดใจไม่หาย ลูกมาอยู่ไกล ห่วงใยแม่ทุกเวลา สู้งานเหนื่อยกายอ่อนใจเมื่อเจอปัญหา หลายคราวอยากถอดใจลาแต่แววตาแม่คอยเตือนใจ แพ้บ่ได้ บอกใจอย่าให้อ่อนแอ ทุกใดรังแก กี่แผลก็แพ้บ่ได้
ไอ้สมเด็จ
คนรักจาก
ไอ้สมเด็จมาดูลูกเราแล้ว
น้ำตาก็รินท่วมใจ ตกงานกี่ครั้ง ผิดหวังกี่คราวร้องไห้ หากแม่ยังมีทุกข์ใจเจ็บแค่ไหนบอกใจ
ลูกเราร้องเพลงเพราะมากเลยไอ้
ห้าม เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฝา ย้ำเตือนผ่านตา
พี่บอกแล้ว
ให้จำแม่ยังรอคอย
ยายหวานเนี่ยมีพรสวรรค์ ได้การร้องเพลงจากพรไปเต็มๆเลย
อดทนสู้งานเก็บกำเพิ่มสิบเป็นร้อยเมื่อถึงวันที่รอคอยจะนำรอยยิ้มไปกราบแม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 หวานเฮ็ดหยังลงไปกับบ่ฮู้
อืม
เว้ามาแล้วอายคน อายแค่นั้นล่ะ
เอา
ยังไลฟ์สดลงเฟซบุ๊กอีก
โอ้ยนี่แหละสิได้เป็นหนทางให้หวานเป็นนักร้องได้เร็วขึ้นไง อืม
มันสิเป็นไปได้จั่งใด นายปากจัดผู้บริหารค่าย คงบ่มักหน้าหวาน
โอ้ยเสื้อหัวไอ้แค้นเถอะนะนี่หวานไอ้หูมาว่าบริษัทของเขากำลังสิเจ๊งอาจสิปิดโตภายในหกเดือนเด้ และตอนนี้เขาก็เลยต้องหานักร้องใหม่ไปปั้น และนักร้องใหม่น่ะสิเป็นไผไปบ่ได้นอกจากหวานใจสาวน้อยบ้านนาของอาย อดทนถ่ายจะข้าวหนึ่ง ปลากันมั่งสิกินเบ็ดแล้ว เข้าเป็นต่อเขาแน่นอน สวัสดีครับ ผมแคนครับผู้จัดการหวานใจสาวน้อยบ้านนาครับ
สวัสดีครับ ผมสมภพนะครับ เป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงซาวอิลีนะครับ บริษัทของเราเนี่ยปั้นนักร้องดังๆมาก็หลายคน ก้องล่าลำดวน อาร์มแท็ก ผมนี่แหละเป็นคนปั้นให้ดังเลยนะครับ
นี่คุณสมภพจากค่ายซาวอีหลี ตัวจริงเสียงจริงเหรอครับ
จริงครับ ผมได้เห็นคลิปสาวน้อยบ้านนานะครับ ผมชอบมากเลย ผมอยากจะเอามาปั้นให้โด่งดังไปทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับคุณสมภพขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับ
นี่ ไอ้แคนเจ้ามีแผนหยัง
นี่ อ้ายหูมาว่าสองค่ายนี่นะเขาเป็นคู่แข่งกันเขาแย่งนักร้องปั้นกันมาโดนแล้วถ้าสมมติว่าคุณอนาวินหูว่าคุณสมภพแย่งโตหวานใจไปนะโอ้โห คุณอนาวินต้องเฝ้าจับหวานมาเซ็นสัญญาแน่นอนเสื้ออ้าย
เฮ้ยว่าน่าเชื่อ หวายแค่นี้ก็สลัดคือกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ชมหรือด่าอ้ายนี่ฮะ
เอาก็ส้มละเนาะผู้ใดสิกาด่าไอ้แค่สุดที่ฮักไก
ไอ้แค่สุดที่ฮักไอ้แค่สุดที่ฮัก
ไอ้คุณบอสวินครับขอความกรุณานะฮะได้โปรดใคร่ครวญนะครับอ่ะดูหวานใจสักนิดหนึ่งนะครับเชิญครับ
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอนติดไว้ข้างฟ้า
เฉียบเลยใช่ไหม
ผมเคยให้โอกาสเขาไปแล้ว แต่เขาก็ร้องเพลงผิดบนเวที ถ้าผมยังเอาเขามาออกซิงเกิลเนี่ย เราจะบอกนักร้องคนที่เข้ารอบสิบแปดคนยี่สิบคนว่ายังไงครับ
บอกว่าใช้ไม่ได้อ่านะคืออย่างนี้เขาต้องเข้าใจว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยนะ นักร้องจริงจังเนี่ยแบบอาชีพกับพวกเดินสายประกวดเนี่ยมันคนละแบบกันเลยนึกภาพตาม อ่า ก้องเป็นไง แซกเป็นไงอาร์มเป็นไงลำไยเป็นไงพวกเนี้ยไม่ได้ผ่านการประกวดเลยนะ
ผมบอกว่าไม่ไง
คิดสักนิดนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ดังๆคุณสมภพจากค่ายซาวอีหลีใช่ไหมคะ
คุณสมภพจากค่ายซาวอีหลีใช่ไหมคะ
ดีใจค่ะดีใจมากเลย
ดีใจค่ะดีใจมากเลยฉันหวานใจค่ะเจ้าของคลิปสาวน้อยบ้านนา ยินดีค่ะยินดีที่จะได้ร่วมงานนะคะ เอ่องั้นเย็นนี้สักห้าโมงเย็นเราไปคุยรายละเอียดกันก็ได้ค่ะ ที่ไหนนะคะ ห้องอัดซาวอีหลี ได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะเราเจอกันค่ะ
เฮ้ยไอ้บอส จะปล่อยให้ไปง่ายๆอย่างนี้เหรอวะมันมัน มันเสียศักดิ์ศรีนะเว้ย
บักขี้ไล่นั่นมันเป็นเหยื่อเฮาเหรอเว้ย จะขาเนี่ย
ฉันถามแกหน่อยนะ งานเนี้ยแกจะให้ไอ้สมภพจอมฉกเนี่ยแย่งเพชรเม็ดเป้งไปจากแกหรือไง ที่ผ่านมาเนี่ยมันเอานักร้องไปแทบจะหมดค่ายแล้วนะเว้ยดูให้ดี
คนหยังอวดเก่งหลายคอยเบิ่งเด้อสิใจแข็งไปได้ฮอดใส
โทษนะจ้าโทษนะจ้า เอายายหอดเวลาเขาสิประกาศแล้วมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าไปให้กำลังใจผู้สาวอ้ายก่อน เด้อไปไปเร็วๆเพื่อสิประกาศแล้วพ่อได้
อาจ้าจ้า
โทษนะครับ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 ขอโทษเด้อขอโทษเด้อป้าขอโทษครับ
และแชมป์ของมงกุฎเสียงทองในวันนี้ได้แก่
น้ำตาล น้ำตาล
คุณ โอมอนุวัฒน์ค่ะ
ขอบคุณครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เอื้อย เอื้อยว่าต้องเสียใจไปดอก ยังมีหนทางอีกหลายทางให้เอื้อยได้ไปเป็นนักร้อง ถ้าเอื้อยยังบ่ท้อไปก่อน
เอื้อยคงไปต่อบ่ได้แล้ว เอื้อยบ่มีความหวังที่สิได้เงินมาไปสร้างบ้านให้แม่
แต่ยังน้อยเอื้อยก็ได้เข้ารอบมาถึงต้องยกที่ห้า
ไหลเงินหลังวันตั้งหลายหมื่น เอื้อยควรสิดีใจ ยังมีคนอีกเป็นหอยเป็นพันบ่มีโอกาสคือเอื้อย
แต่ความฝันของเอื้อย คือการได้เป็นนักร้อง คันเอื้อยบ่ได้ออกซิงเกิลเป็นของเจ้าของ แม่ของเอื้อยก็คงสิลำบาก น้องๆก็คือสิบ่ได้เรียนหนังสือสูงๆ
แต่เฮาบ่ควรหยุดฝันไว้แค่นี้เด้อเอื้อย
เอื้อยบ่มีหนทางไปแล้ว คันกลับไปบ้านก็จักสิไปเฮ็ดอิหยัง
อืม เช็ดน้ำตา แล้วเราก็เดินตามความฝันของเราต่อ เฮาบ่อยากมีหมู่คือโต คนอีหยังแฮ่งเบิ่งแฮ่งงาม สิเครียดให้เฮาก็ซ้ำเฮามาเป็นแฟนกันทอ โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่งสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแก่ห่วมกันบรรยากาศอยู่นาหลายคนมาจะเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านจีหอยจีหอยจีหอยนำกัน อืม สี่แน่แม่อุ้ย
เฮ้ยเศร้าไห้ละบ่